สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีจ้า
จ้ะ
แม่เทพ อายุ 62 ปี เป็นโรคหัวใจ ใส่บอลลูนมา3 เส้น ไม่กินยานี้ละรู้สึกดีขึ้น กินเช้ากินเย็น กินมา2 เดือนแล้วจ้ะ
แล้วเวลา โรคหัวใจมันกำเริบมีอาการยังไงบ้าง
มันจะชา ชาแล้วหน้ามันจะมืด มันจะวูบไปเลย
แล้วใจสั่นไหมอ่ะ
ใจจะสั่น สั่นนะเหงื่อแตกเต็มตัวหมด หน้ามันจะมืด มันหายใจไม่ออกมันติดอยู่ตรงคอนี่ แล้วมันน็อกไปเลย
นอกคือบู ทำบอลลูนมากี่ปีแล้วคะ
ได้7 ปีแล้วจ้ะ
3 เส้นเนาะ
3 เส้น
ตอนนี้ความดันอยู่ที่เท่าไหร่
ความดันตอนก่อนกินนี่ความดัน180ตอนนี้เหลือ145
145คือตื่นขึ้นมาวัด โอเค ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.